อ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีข่าวสารมาฝากกันและมีแขกรับเชิญมาในรายการด้วยนะครับเป็นเทปพิเศษที่เราได้บันทึกไว้เพราะว่าเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะคุณผู้ชมสำหรับวง Chilling Sunday นะครับคุณปาล์มกับคุณบอยนะฮะเมื่อวันก่อนนี้เขามาอัดเพลงไว้โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้อยากให้ฟังแบบเต็มอิ่มมากๆเพราะว่ามาด้วยกันทั้งหมด3เพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงดังในอดีตอย่างเพลงฉันคิด อันนี้หลายคนร้องตามได้แน่นอนนะครับรวมไปถึง2เพลงใหม่ที่เขานำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวกันนะครับนั่นก็คือไม่น่าไปรักเธอเลยแล้วก็อีกเพลงนึงก็คือคนเก่าเขาทำไว้ดีนะฮะต้องบอกว่าเป็นบทเพลงที่โอ้โหหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากเปิดฟังวนแล้ววนอีกต้องบอกว่า Chilling Sunday เนี่ยเขาอยู่ในวงการเพลงมาเกือบ7ปีนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาแจ้งเกิดมาจากการเป็นยูทูบเบอร์คือการ cover เพลงใช่ไหมคนก็จะรู้จักจนเขาได้มาเซ็นสัญญากับค่ายเทโลมิวสิกนะฮะแล้วก็เริ่มมีผลงานเป็นของตัวเองเพลงก็เป็นเพลงแนวรักอกหักปรากฏว่าโอ้โหเพลงแนวนี้แหละถูกอกถูกใจคนฟังน่าดูจนทำให้ Chilling Sunday เนี่ยขึ้นมาเป็นศิลปินนะครับคู่ดูโออันดับต้นๆของประเทศไทยเราด้วยนะฮะอ่ะงั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเทปพิเศษประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เราไปติดตาม Chilling Sunday พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับอย่างที่เราบอกกันไว้นะครับว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก่อนจะสิ้นปีเพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังเพลงเพราะๆของพวกเขากันนะครับไม่เสียเวลาขอต้อนรับวง Chilling Sunday สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ต้อนรับคุณบอยกับคุณปาล์มนะฮะ
ครับ
ให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่าจะถือให้คำไม่เป็นไร
ครับสวัสดีค่ะปาล์มค่ะไม่ใช่ ชื่อบอยนะครับเป็น
เห็นพิธีกรแต่งหน้าแน่นเหรอคะ
เห็นเราแต่งหน้าแน่นอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับชื่อบอยนะครับมือกีตาร์
ครับผม
จ้ะ
ชื่อปาล์มค่ะร้องนำค่ะ
ร้องนำวงนี้เขามีกันหลายคนนะฮะมือกีตาร์ร้องนำร้องนำมือกีตาร์
เออ
สี่คนด้วยกันครับผม
รวมเป็น4คนด้วยกันต้องบอกว่าโอ้โหเพลงของเราเนี่ยดังมากนะคือหลายคนอาจจะแบบอยากจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาจะยังไม่เคยดู
ครับ
cover กันมาก่อนแต่พอฟังเพลงแล้วแบบเฮ้ยฉันฟังตลอดเลยเพลงนี้ฉันร้องตามตลอดเลยอย่างเงี้ยโอ้ถามความรู้สึกก่อนดีกว่าอาบอยก่อนละกัน
อ่า อาจจะแบบว่าขึ้นแท็กซี่แล้วว่าเปิดบ่อย
ไอ
ผ่านผ่านหูมาบ้างนะครับ
เป็นเพลงฟังสบายๆก็เลยจะได้
ใช่
สบาย
ฟังกันบ่อยใช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ก็แรกๆอาจจะเป็นเพลงฟังสบายนะครับหลังๆเริ่มฟังลำบากขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมอ่ะ
เริ่มดราม่าขึ้น
อ๋อ
อ๋
เรื่อยๆ
มีความดราม่า
ใช่ครับ
อ
ขึ้น
ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมาอย่างยาวนาน
6 ปีนะ
กี่ปีแล้วฮะ
วงเราก็6-7 ปีแล้วนะ
6-7 ปี
โอ
ครับ
แล้วสำหรับ
้ ใช่ไหม
ใช่
Chilling Sunday
ฮะ
ครับ
แล้วปาล์มล่ะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจค่ะปาล์มว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นความฝันของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าวันหนึ่งถ้าสมมติเราได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงเราก็อยากทำเพลงให้คนอื่นชอบคนอื่นรู้จักแล้วก็เหมือนแบบ คนอื่นร้องตามได้เวลาสมมติจังหวะเราแบบเล่นคอนเสิร์ตเราโยนไปแล้วมีคนร้องอ่ะ
อ่
อืม
มันแบบ
า
ปลื้มใจอะไร
มัน
ปลื้มใจเนอะ
เงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ
ฮะ
เออย้อนกลับไป6 กับ6ปีกว่า
7 ปีเกือบ 7 ปีใช่ไหมฮะ
6 เกือบ 7ปีที่แล้วเนี่ยครับเรารู้จักกันได้ยังไงฮะ
จริงๆรู้จักกันตั้งแต่เรียนมหาลัยคือนานกว่า7 ปีครับนาน
เอาจริงฮะ
โอ้ โอ
นานจนแบ้บว่าไม่อยากจะบอกพ
ไม่ต้องบอก
เพราะเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
ศเลยเพราะว่า
อาจจะต้องนั่งนับอายุกันอย่าเลย
หลักสิบเหรอฮะคือรู้จักกันมาหลักสิบ
นิ้วเท้าก็ นิ้วเท้าก็นับไม่พอ
โอ้โ
โอ้
นะครับนาน
หนานมาก
นานมากรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วกันนะครับ
อ่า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 
ก็เรียนมาด้วยกันแล้วก็เคยได้ทำกิจกรรม ทำเพลงประกอบละคร
อ๋อทำเพลงประกอบละค
ละครเวที
ร
คณะ
ของมหาลัยของคณะใช่ครับ
อ่าอ่านะฮะ
ก็เลยได้ร่วมงานกันตอนนั้นแล้วก็มาร่วมงานกันอีกทีก็คือในช่วงที่ใช่ช่วงที่โซเชียลเริ่มมีวง
หลังเรียนจบไปแล้ว
cover เยอะๆเราก็อยากจะทำบ้าง
อ่า ใช่กลับมา cover
ก็เลย
ใช่
ก็เลยนัดกันทุกวันอาทิตย์
ต้องบอกว่าเราโชคดีมากที่เราอยู่ในยุคของแบบโซเชียลมีเดียกำลังแบบมาอะไรอย่าง
อ่า
ใช่ครับ
เงี้ยค่ะเหมือนเป็นชุกเขาเรียกว่ายุคเริ่ม
ใช่ไหมฮะ
เริ่มต้นเลย
เริ่มแรกของ
ใช่เพราะว่า
อืม
การโซเชียลมีเดียที่มีการ cover เพลงลง
ใช่ตอน
YouTube
ใช่ตอนนั้นก็ยังแบบไม่ค่อยมีคนทำมากนักอะไร
เออ
อืม
เงี้ย
แจ้งเกิดเลยนะตอนนั้นนะบอกเลย
ก็
คือแบบจนค่ายเพลงต้องไปจีบมาเลยอ่ะเออเทโรมิวสิกต้องจีบมาเลยอ่ะ
ค่ะ ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าไม่แน่ใจว่าแบบเอ๊ะทำไมคนถึงแบบมาดูเราเยอะอะไร
<laughs>
อืมอืม
อ่า
ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอแบบเริ่มมีคนเข้ามาดูเราเยอะๆเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะต้องแบบทำจริงจังขึ้นอะไร
อืม
อืม
เงี้ยมันก็เลย
อ่า
ใช่ครับ
เป็นแบบ มันก็เลยมีผลงานต่อๆมา
ผลงานเรื่อยๆจากการที่
ตอนนี้ก็เลยมาเป็นวงเลย
เริ่มต้น cover ตอนนี้เป็นเพลงของตัวเองแล้วพูดถึงสองเพลงใหม่ที่แบบว่าปล่อยออกมาไล่เลี่ยกันเขาเรียกว่าร้อยเรียงเนื้อหากันด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นซีรีส์เหรอฮะเพลงใหม่ของเรา
เออตอนนี้คนร้องกันแบบติดหูมากเลยนะฮะสำหรับเพลงไม่น่าไปรักเธอเลยแล้วก็ต่อด้วยเพลง
ใช่
คนเก่าเขาทำไว้ดี
เออมันดูคล้องจองกันเนอะเล่าที่มาที่ไปหน่อยครับ
ครับ
คือยังไงฮะมันชีวิตเรามัน
สำหรับสองเพลงนี้
เศร้าอกหักกันเหรอฮะ moment เพลงเลยเปลี่ยนสำหรับวงเรา
เนื้อส่วนตัวปาล์มเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าอยู่แล้วคือปาล์มคิดว่าถ้าเราไม่อกหักแต่เราฟังเพลงเศร้าเราก็สามารถอินได้มันเหมือนเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ฮะแล้วของบอยล่ะครับ
ก็เลย
ก็เหมือนกันครับก็คือจริงๆมันสื่อสารง่ายกว่าเนาะเพลงเศร้าอ่ะบางคนแบบว่า ไปนั่งทานข้าวเขาเปิดเพลงเศร้ามาทั้งที่ตัวเองก็มีลูกมีผัวดีๆแต่ว่า ก็เศร้าได้ครับเศร้าดิบ
ก็เศร้ากับเขาไปด้วย
เออเศร้าดิบได้อย่างนี้เออ
เศร้าดิบได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันแบบปล่อยอารมณ์ตามแกตามเนื้อเพลงและอินตามใช่ไหมฮะไม่แล้วเสียงร้องดีด้วยเออมาเป็นอะคูสติกอย่างนี้มันแบบมันโดนทุกคนเลยโดนใจหมดใครฟังก็โดนอ่ะเออนะฮะเอาพูดถึงเพลงไม่น่าไปรักเธอเลยก่อนดีกว่าที่มาที่ไปยังไงฮะ
ใช่ครับ ครับผม
เพลงนี้ก็จริงๆอ่ะเราไปเปิดเจอ คำว่าไม่น่าไปรักเธอเลยใน quote อะไรสัก quote หนึ่งอะค่ะ
อ่
อืม
เขาเขียนว่าแบบถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้จะแบบไม่รัก
า
ไม่น่ารู้จักกันเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าคำนี้มันสามารถเอามาแต่งเพลงต่อได้
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย
ต่อยอดเลย
มีการทำการบ้านกับพี่โปรดิวเซอร์ก็คือพี่แทนลิปตาค่ะแล้วก็มี
อืม
อ๋อ
ข้าววง Fellow Fellow ด้วยที่ช่วยเขียนเนื้อร้องให้
อืม
อ่าก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
ค่ะ เราก็มาแบบแต่ง hook ร่วมกัน
อ่า
พอได้ hook มาแล้วก็เป็นหน้าที่ข้าวกับพี่แทนที่แบบจะช่วยเขียนเนื้อร้องแบบท่อน verse ตามมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้คือเพลงนี้มันพูดถึง
ใช่คือ
เรื่องราวที่ของคนที่แบบเลิกรากันไปแล้วแต่พอมารู้สึกว่า ไม่น่าเลยว่ะไม่น่าเป็นรัก
เขาเลยโอ้
เขาเลยอะไรเงี้ ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงเพลงในแง่มุมนี้เท่าไหร่เราก็เลยรู้สึกว่าเรา
อ่า อยากถ่ายทอด
น่าจะเป็นตัวแทนที่แบบสามารถถ่ายทอดอันนี้ให้คนฟังได้อินได้
อ่า แล้วต่อเนื่องล่ะครับเพลงนี้เลยคนเก่าเขาทำไว้ดีมันเกี่ยวโยงกันยังไงเออ
อันนี้ก็
เราทำ MV ต่อกัน
ใช่ครับ
อ่า
เพลงนี้ค่ะก็คนเก่าเขาทำไว้ดีก็เหมือนกันไปเจอโค้ดคำว่าคนเก่าเขาทำไว้
ใช่
อ๋อ
ต้องขอบคุณเพจคำคมทั้งหลายนะฮะ
คำคมทั้งหลายใช่ไหมติดแฮชแท็กอะไรอย่าง
เออทำให้เราไปเจอ
<laughs> นะฮะ
งี้
ไอเดียมาจากตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ปาก็รู้สึกว่า
ครับ
คำนี้มันแบบถ้าเราเป็นแฟนคนปัจจุบันน่ะเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า ถ้าคนเก่าเขาทำไม่ดีถ้าเธอรู้สึกว่าคนเก่าของเธอยังดีอยู่แล้วเธอมาคบกับเราทำไม
อ่า
อ่
เราก็ยังรู้สึกไม่
อะไรอย่างเงี้ย
า
ดีอย่างนี้ถ้าคุณยังมีคนเก่าอยู่ในใจพูดถึงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ค่ะ
บอกว่าลืมคนเก่าไม่ได้ก็ใช้เวลาสิอย่ามาใช้เรา
ไม่ใช่ อย่ามาใช้เราเป็นตัวฆ่าเวลาอย่างนี้นะฮะก็เลยเป็นที่มาของการผนวกสองเพลงนี้ปล่อยต่อเนื่องกันเลยไม่น่าไปรักเธอเลยและคนเก่าเขาทำไว้ดี
เออ ครับ
วันนี้อยากฟังแล้วนะฮะ
อ่า
แบบว่าบรรยากาศสิ้นปีอย่างนี้เลยให้ฟังเพลงเพราะๆแบบชิลๆสไตล์ Chilling Sunday พร้อมไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
พร้อมแล้วเราไปพบ2เพลงต่อเนื่องกันเลยเป็นเมดเล่ในไม่น่าไปรักเธอเลยและคนเก่าเขาทำไว้ดีครับ
ยินดี
ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม เธอดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนในวันนั้นเคยคิดว่าฉันนั้นโชคดีแต่แล้วความจริงในวันนี้สิ่งที่เธอให้มามีแต่ความเสียใจ เธอรู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปช้าๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรหลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่รู้จักนั้นฉันควรเดินหนีไปในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย เธอรู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปช้าๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่รู้จักกันฉันควรเดินหนีไปในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย ถามหน่อยฉันขอถามหน่อยเอาจริงๆเธอลืมเขาได้หรือยัง ที่ฉันถามเพราะว่าฉันนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าเธอยังไม่ move on ไปจากเขามีทางไหมที่เธอนั้นจะลืมคนเก่าแล้วจะหันมามองที่ฉันสักที อยากที่จะรู้ ว่าเขาทำไว้ดีมากแค่ไหน ฉันนั้นเลยแทนเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไร อยากที่จะรู้ ว่าเขาทำไว้ดีมากใช่ไหม ฉันคงต้องยอมรับให้ได้ ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหน แทนเขาไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหน ก็แทนเขาไม่ได้เลย
เนี่ยเพราะมากโอ้ยคือแบบ
เป็นไงเพลง กินใจ
ละมุนนะ3
กินใจ
นาทีกว่าๆที่รวบรวม2เพลงเป็นเมดเล่มาให้ฟังกันถ้าใครอยากฟังเพลงแบบเต็มๆยาวๆ MV ไปดูได้ในช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ก็เข้าไปดูได้ในchannel ของ B Tero Music
นะฮะไปดู MV กันรับรองโดนใจแน่นอนแค่เพลงก็โดนใจแล้วอ่ะต้องฟังยาวๆไปพูดถึง feedback หน่อย2เพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
feedback ดีดีเกินที่เราคิดไว้มากๆค่ะ
feedback ดีเกินไป
ดี
ดีแล
ดี้
วจะ
ดี
ดีจน
เกินไปไม่
ดีแล้ว
เกินไป
เกินไป
ดีแล้ว
ได้
ครับผม
ดีเกินไป
ต้องดีแล้ว
เออ
เทรนเห็นว่าเทรนขึ้นเร็วมากใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะก็มี
ใช่
เพลงไม่น่าไปรักเธอเลยขึ้นเทรน3ของ YouTube ค่ะแล้วก็เพลงคนเก่าก็ทำไว้ดีนี่ขึ้นเทรน1 เลย
อ่า เออ
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ธรรมดา
เกียรติประวัติของชีวิตเลยครับเพลงขึ้นอันดับหนึ่ง
เป็นเกียรติประวัติ อันดับหนึ่ง
โอ
เป็นอันดับที่
ไม่เคยมาก่
้
หนึ่งนะฮะ
อนเลย
นะฮะ
ไม่แล้วคือแบบวงเขาเพลงเขาคือเพลงเก่าๆแล้วรวมถึงเพลงทุกวันเนี้ยคือแบบมันสามารถได้บรรยากาศในช่วงเนี้ย
อะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ลูปเปิดฟังเรื่อยๆ
อากาศดีๆช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ทีแรก booking ก็คือเต็มใช่ไหมฮะในช่วงปลายปี booking โชว์
ก็ค่อนข้างแน่นค่อนข้างแน่นครับ
แล้วตอนนี้ล่ะฮะ
หายไปหมดเลย
ว่างครับว่างจ้างได้
ไม่จะจ้างออกงานก็จ้างไม่ได้เพราะงานก็ไม่ได้จัดด้วยช่วงนี้ต้องเว้นกันหน่อยหนึ่ง
ไม่คือเข้าใจไม่เธอ เข้าใจก็คือว่าอุ้ยช่วงปลายปีช่วงคอนเสิร์ตช่วงงานนี่กะว่าอ๋อลานบงลานเบียร์ได้แน่นอนโ
เออ
อ๋อ
ควิดมาปุ๊บ
ก็
ตอนนี้
เลื่อนค่ะเลื่อน
เลื่อนคืนคิวกันก่อน
เลื่อนใช้คำว่าเลื่อน
แต่เดี๋ยวเจอกันปีหน้าแน่นอน
อย่างนี้ นี่แสดงว่าจับทางถูกนะเพราะว่าสไตล์ดนตรีที่เป็นเพลงรักอกหักเงี้ยโอ้โหคนชอบเยอะนะ
<laughs>
ใช่
ครับ
คือ
โอ
อย่าง
้
อัลบั้มที่แล้วเนี่ยเรายังไม่แนวเพลงยังไม่ชัดเจนพออัลบั้มนี้เราก็มีการพูดคุยกับพี่โปรดิวเซอร์ว่ากับพี่แทนลิปตาค่ะว่าเราอยากทำให้มันชัดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เราก็เลย เนื้อเพลงก็ต้องแบบ เน้นๆแบบว่าเห็นภาพเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โตขึ้นให้โตขึ้น
ให้โตขึ้น
โตขึ้น
ทั้งเสื้อผ้าและท่าเต้น
ใช่ไหมก็ต้องพูดถึงเรื่องความรักอะไร
เอ้ยไม่มี
ก็
อย่างเงี้ยเนาะ
เต้นค่ะเพลงเราไม่เต้นค่ะ
ถือว่า พอเพลงขึ้นเทรนมีคนรู้จักมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเรามาถูกทาง
ถูกทาง
ครับผม
อืม
นะฮะแต่แน่นอนไม่ใช่เพลงใหม่อย่างเดียวเพลงเก่าของพวกเขาเนี่ยก็โอ้โห ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนพอร้องขึ้นมานี่คือโอ้ยหูผึ่งร้องตามกันได้หมดเลยแต่เดี๋ยวมีให้ฟังแน่ๆตอนท้ายรายการนะครับแต่ว่าอยากให้ฝากผลงานไว้หน่อยสำหรับ Chilling Sunday ติดตามช่องทางอะไรยังไงได้บ้างครับ
ก็ฝากเพลงด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงไม่น่าไปรักเธอเลยแล้วก็คนเก่าเขาทำไว้ดีตอนนี้ฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะดู MV ได้ใน YouTube Channel ของ Telo Music ค่ะ
หาบอยครับ
ครับก็ตามนั้นครับฝากด้วยนะครับฝากเข้าไปปั่นวิวกันเยอะๆนะฮะ
แล้วก็
นะ
ก็เตรียมงานใหม่ๆไว้ด้วยใช่ไหมครับปีหน้า
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คงได้ติดตามกันนะครับแต่แน่นอนวันนี้ขอได้ไหมสักเพลงหนึ่งปิดท้ายรายการเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะหนึ่ง
ขอแบบเต็มเพลงเลย
เป็นเพลงอะไรดีฮะ
เอาเป็น ซิงเกิลแรกแล้วกัน
ซิงเกิลแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะฉันคิดใช่
ฉันคิด เพลงที่คนร้องตามได้แน่นอนนะฮะ
เพราะว่าเทศกาลดีๆแบบนี้เราต้องส่งต่อเพลงดีๆให้หลายๆ
อืม
feel good หน่อยไม่ใช่จะมาอกหักกันตลอดเวลา
คนนะ feel good หน่อย
<laughs> มาแนะนำเพ่ลงอกหักเผื่อสำหรับคนที่อกหักแล้วก็เอาเพลงดีๆให้ปลอบใจปิดท้าย
ใช ปิดท้ายวันนี้ด้วย Feel Good นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราต้องขอบคุณ
โอเคครับ
Chilling Sunday ด้วยนะครับเดี๋ยวเรายกเวทีช่วงท้ายรายการให้กับเขาในเพลง
ขอบคุณครับ
ฉัน
ฉันคิดนะฮะและวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนปิดท้ายด้วยเพลงฉันคิดจาก Chilling Sunday นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ฉันรู้ว่าเธอกำลังกังวลเธอบอกทางสายตา ฉันรู้ว่าเธอไม่กล้าที่จะพูดจาเปิดหัวใจ ฉันรู้ว่าเธอกำลังอย กรู้ว่าฉันนั้นคิดอะไร อยู่ อาจเพราะเป็นเพียงเวลาไม่นานที่เราได้พบกัน อาจเพราะว่ามีเพียงเธอคนเดียวที่ดูฉันสนใจ เพราะฉันไม่มองใคร อาจเพราะฉันมองเพียงเธอคนเดียว หากอยากถามว่าฉันนั้นคิดอะไรไหม ก็จะขอ บอกเธอเลยว่าใช่ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนน่ารักดี มีใครมาด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มี ก็อยากจะชวนเธอพูดคุยกันยาวๆก็เพราะวันนี้บรรยากาศก็ดีดี มีเสียงเพลงและแสงดาวจะไม่รีบไป อยู่คุยกันจนเช้าจนดาวหมดฟ้าจนเธอง่วงนอน นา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  นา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  นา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 รู้ไหม ว่าเธอเป็นคนน่ารักดี มีใครมาด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มี ก็อยากจะชวนเธอพูดคุยกันยาวๆเพราะวันนี้บรรยากาศก็ดีดี มีเสียงเพลงและแสงดาวจะไม่รีบไป อยู่คุยกันจนเช้าจนดาวหมดฟ้าจนเธอง่วงนอน ให้ดวงดาวหมดฟ้า จะยอมให้ นอน